อนุทินสั่งเปิดศูนย์รับคำร้องเข้าตรวจตึกอาคารเหตุแผ่นดินไหวฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย รองนายกอนุทินมอบกรมโยธาท้องถิ่น อปท.เปิดช่องทางรับคำร้องตรวจสอบอาคารสูงเสี่ยงแผ่นดินไหวพบปัญหาต้องแก้ไขทันทีฝ่าฝืนลงโทษตามกฎหมายเด็ดขาด ต้องเปิดเผยการตรวจสอบข้อมูลผู้พักอย่างต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวว่าจากกรณีเหตุแผ่นดินไหว ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาที่ส่งผลให้มีรายงานในกรุงเทพเกิดเหตุอาคารที่อยู่ระหว่างก่อสร้างถล่มหนึ่งแห่ง และหลายแห่งเกิดตึกร้าว ทำให้ขณะนี้เกิดความกังวลว่าอาคารที่พักอาศัยหรือทำงานอยู่นั้น มีความมั่นคงสามารถรองรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้หรือไม่เพียงใด ดังนี้จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานภายใต้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาความกังวลใจของประชาชน โดยให้กรมโยธาธิการและผังเมือง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท.เปิดศูนย์รับคำร้องจากประชาชน พร้อมจะเข้าไปตรวจสอบอาคารทุกแห่ง ที่มีความเสี่ยง จะได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย หากพบว่ามีปัญหามีความเสี่ยงมีข้อจำกัด ที่จะรองรับการเกิดแผ่นดินไหว จะมีคำสั่ง ให้ผู้ประกอบการอาคารชุดอาคารสำนักงานดำเนินการแก้ไขปรับปรุง เพื่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยทันทีในกรณีที่พบว่าอาคารมีความไม่ปลอดภัย และไม่ดำเนินการแก้ไข จะต้องดำเนินการลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นได้ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดข้อกังวลว่าอาคารที่อยู่อาศัยที่ทำงานอยู่นั้นมีโครงสร้างอย่างใดรองรับแผ่นดินไหวได้หรือไม่เพียงใด ให้หน่วยงานของกระทรวงมหาดไทย เร่งเปิดช่องทาง ให้ประชาชน ยื่นคำร้องเข้าตรวจสอบ หากมีจุดอ่อนให้เร่งแก้ไขขณะเดียวกันต้องเปิดเผยข้อมูลการตรวจสอบดำเนินการต่างๆให้ผู้พักอาศัยติดตามได้อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อลดความกังวลที่เกิดขึ้นต่อไป นายอนุทิน กล่าว